สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาเจอกับมิวอีกแล้วนะคะ วันนี้พาเพื่อนๆมากินจุตับนะคะ ฉลองครบ 30,000 ผู้ติดตามนะคะเพื่อนๆนี่เลย เห็นไหม ตับสดๆเลยนะคะ ตับวัว แล้วก็มีน้ำจิ้ม กลืนน้ำลาย เห็นไหม มิวก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนทุกคนมากนะคะ ที่เข้ามากดติดตามรับชมคลิปวิดีโอของมิวเนาะ กลืนน้ำลาย <laughs> หิว มิวก็ไม่ได้กินนานแล้วนะคะ จุตับเนี่ยอุ้ยนานมากแล้วนะตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะ ตอน หน้าร้อน อันนี้ก็จะถึงหน้าร้อนของปีนี้แล้วนะคะ ก็ นานมากเลยนะคะ ไม่ได้กินนะคะ มาค่ะมากินกันเลยดีกว่าเนาะมิวก็ต้องขอขอบคุณมากนะคะ ที่เข้ามากดติดตามให้มิวเนาะ โมเดอร์โมโฮเนี่ยเคลิม ใส่กูนี่ สดๆเต็ก เดี๋ยวถอน คาพยาธิก่อนนะ สรานอกครั้งนะคะ มาค่ะมากินกันเลยดีกว่าเนาะ ไม่ได้กินนานแล้วนะเนี่ย ก็ลองโฟกัสไหม ดูเยิ้มๆ หวานมาก ซื้อมา3ชิ้น อันนี้เป็นของสดนะคะที่ ไปซื้อในร้านขายแบบขายเนื้อหมูโดยตรงเลยไอ้ พวกของพวกเนื้ออะไรเงี้ยนะ ไม่ใช่ซื้อตาม ซิตี้มาร์เก็ตอะไรเงี้ยนะคะ อันนั้นเป็นเหมือนค้างคืนอันเนี้ยสดๆ นี่ 1 2 3หวานมาก ถ้าใครไม่ชอบกินดิบก็ แบบ กดผ่านนะคะ ถ้าไม่ชอบดูเนาะ มิวเป็นคนที่ชอบกินดิบแล้วไง ก็เลยแบบธรรมดามาก ถ้าใครชอบกินดิบ เลยชอบกินแบบเนี้ย จะรู้ว่ามันหวาน มันก็อร่อย โมเดอร์โมเดอร์นี่เด้อ กรึบกรึบกรึบเนาะจะไงนะ ปรางโฮบเลย ปราง โฮบอ่ะ กินไหม <laughs> แกล้ง เขามีการบอกว่าเธอกินเหล้าก่อนนะ ฆ่าพยาธิค่ะ มีการเอาเหล้ามาให้หมิวด้วยนะแก้ว เป๊กนึงอ่ะ ค่ะไอ้ดิงรูนาที ถ้ามีแบบไอ้เขาเรียกอะไรนะที่มันขมๆอ่ะ อร่อยอันนี้ไม่มีอ่ะ ใครไม่ชอบกดผ่านเลยนะคะ จุตับยั่วๆจ้า นี่อุ้ย เดี๋ยวจะลองทำเหมือนไอซี่กินยั่วนะคะ ไอซี่เหรอไอซี่กินยั่วเนาะ จุตับยั่วๆจ้า <laughs> ว่าอันเนี้ย ถ้าเอาไปลวก เขาเรียกอะไรนะลวก ไม่ว่ามันไม่ค่อยอร่อยเท่าตับหมูอ่ะ มันจะคาว หมิวไม่ชอบ เนี่ย นานๆกินทีนะไม่เป็นไรนะคะ แต่ถ้ากินบ่อยนี่ก็ ไม่ดีนะ เราใส่ไปหมดเลยดีกว่า ตับงัวตับวัว รำคาญผมตัวเอง แซ่บลีเดอร์ ไงนะ ชิ้นสุดท้ายแฟนหล่อ ยั่วๆดูนะคะมาค่ะมากินกันเลย หมดแล้ว คลิปนี้ต้องใช้วิญญาณในการรับชมนะ วิรณะอ๋อ วิรณะค่ะ วิจารณญาณในการรับชม วิญญาณในการรับชม หมดเฮ้ย หมดแล้วนะคะเพื่อนๆคือก็อร่อยมากเลยไม่ได้กินนานแล้วนะคะแซ่บมาก จริงไงอีกครั้ง ไปแล้วนะคะเจอกันใหม่เนาะอันนี้ก็กิน จุตับนะคะฉลองครบ 30,000 ผู้ติดตามนะคะมิวก็ต้องขอบคุณ มากเลยนะคะที่เข้ามากดติดตามให้นะคะ ไปแล้วเนาะเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะถ้าเพื่อนคนไหนเพิ่งเข้ามาดูใหม่ก็ฝากกดติดตามให้มิวด้วยนะคะคลิปวิดีโอนี้คลิปวิดีโอแรกก็ ปุ่มสีแดงด้านล่างเลย ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย